สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกันวันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ วันนี้โอ้โหพ่อแม่พี่น้องคะฝนตกตกหนักมากตกทั้งคืนเลยนะคะ ไปตลาดก็เปิดร้านไม่ได้นะคะ เปิดร้านไม่ได้เลยนะคะ ก็พอดีวันนี้มีโอกาสดีนะคะ โอกาสดีคุณแม่ท่านกี่ทอท่านส่งผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่มาให้นะคะวรดาก็มีโอกาสก็จะมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีมาเรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามานะคะ วันนี้เข้ามาเยอะนะคะ ผ้าคลุมไหล่มา ยี่สิบ กว่าผืน แต่ส่งให้คุณแม่ท่านมีออเดอร์เอาไปขายนะคะ ก็นี่แหละค่ะวรดาก็เอามารีวิวให้ท่านอีกนะคะ รวมค่ะเขากันไปนะคะ ทุกอย่างเรายังอยู่ในราคาเดิมนะคะ เพราะว่าถ้าช่วงปลายปีจะขึ้นอีกผืนละสามสิบบาทนะคะ แต่ตอนนี้เรายังอยู่ราคาเดิมได้เราก็อยู่ไปนะคะ วันนี้ขอโชว์พี่น้องก่อนนะคะ วันนี้นะคะเห็นไหมคะวรดาไปทำทรงผมนะคะ ไปดัดผมนะคะ ดัดมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละ พอดีวันนี้ก็ไปสระเนาะช่างไปสระช่าง บอกว่าให้สระเซ็ตน้ำมันเฉยๆช่างไม่ยอม ช่างบอกว่าจะทำทรงผมคุณนายให้วรดาก็เลยทำออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ <laughs> ช่างบอกว่าทรงผมคุณนาย <laughs> วรดาโอ้ยสาธุวรดาขอให้เป็นคุณนายจริงเธอก็เลยตามใจช่างทำทรงผมคุณนายนะคะแบบนี้ทรงผมคุณนายนะคะ คุณนายวรดานะคะทรงผมนี้นะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องค่ะ เราก็มาพูดเย้าหยอกกันไปนะคะ ตามภาษาที่แบบว่าเราอยาก ตลกหรืออยากพูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะโอเค ในคลิปนี้วรดาจะยกให้ท่านคือผ้าคลุมไหล่ เอ เอ ผืนใหญ่นะคะ ยังยกราคาเดิมอยู่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สตาร์ทผืนแรกเลยนะคะ คลิปนี้ทั้งหมดมีของแท้แน่นอนนะคะ พร้อมขายให้ท่านนะคะ number หนึ่งนะคะ ตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สีสวยงาม ดูลายนะคะ คมชัดมากนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิมห้าร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีทุกผืนนะคะ มีทุกผืนที่เรายกขึ้นมานะคะ มีจาก number นะคะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ สวยใหญ่ยาวมากนะคะ หากท่านใดที่ทักมาถามหรือส่งส่งเอ่ออะไรนะส่งภาพมาให้นะคะ ให้วรดานะคะ ก็ขอกรุณา อ่า พูดต่อด้วยนะคะ ไม่ใช่ส่งภาพมาทิ้งไว้แล้วก็เวลาเราตอบไปแล้วก็ไม่พูดอะไรเลย ไม่รู้ว่าจะคุยกับท่านยังไงต่อนะคะ ขอให้ท่านพูดคุยกับเราด้วยได้นะคะ ท่านซื้อหรือไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่ขอให้ท่านตอบรับเราด้วยนะคะ ในเมื่อท่านไปแคปรูปมาเยอะๆท่านยังแคปได้ แต่ถ้าพูดกับเราต่อคือชี้แจงนะคะ อันนี้ number หนึ่งนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักเลยนะคะ ผ้าของเรามีเยอะไม่ใช่มีผืนสองผืนมีเยอะ แต่ท่านต้องบอกออเดอร์ก่อนนะคะ ว่าท่านต้องการเท่าไหร่ ถ้าท่านบอกเยอะเราก็จะหาสินค้าให้ท่านได้ทันเวลานะคะ ถ้าท่านแบบว่าไม่บอกล่วงหน้าบางครั้งสินค้าในขณะนั้นก็ยังมีไม่พอนะคะ โอเคเห็นไหมคะ number หนึ่ง หากท่านใดอยากได้ผ้าคลุมไหล่สวยๆ เอ เอ คือคลิปนี้เท่านั้นนะคะคลิปอื่นๆมันไม่มีสินค้าแล้วนะคะขายไปหมดแล้ววันนี้เราก็มีในคลิปนี้เห็นไหมคะสวยลายงามมากนะคะวรดาก็แบ่งปันให้ท่านห้าร้อยห้าสิบ number ที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number ที่สองผืนนี้ก็สวยค่ะท่านดูเลยนะคะผ้าแต่ละผืนงามเอกลักษณ์แต่ละผ้าแต่ละผืนนี่สวยแท้แน่นอนท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะสวยอันนี้เป็นสีเทางามมากผืนจริงยิ่งสวยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านได้สินค้าของวรดาไปท่านจะไม่ผิดหวังนะคะเพราะสินค้าของเราตรงหน้าปกเป๊ะทุกชิ้นทุกอันนะคะหากท่านใดสนใจนะคะท่านใดอยากได้สินค้าตรงหน้าปกท่านก็ อ่า ดีใจไว้เลยของเราถูกต้องแท้แน่นอนตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ วันนี้ก็ขออ่าขอโทษพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะที่ทักทายมาก็ตอบมั่งไม่ตอบมั่งเพราะว่าไปทำผมนะคะแต่ก็ตอบเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ตอบบททุกท่านแล้วนะคะเห็นไหมคะสวย number สองนะคะ number สองสวยค่ะเนื้อตัวนี้สวยงามเนื้อดีมากเลยนะคะตัดเสื้อคลุมก็สวยตัดนะคะตัวนี้สไลด์เลยนะคะสไลด์ สี่ตะกอเนื้อนิ่มนะคะสไลด์สามทีโทนเห็นไหมคะสวยค่ะสไลด์สามทีโทนเนื้อนิ่มค่ะผ้านิ่มๆมากๆเลยนะคะเราก็มาให้ท่านพิเศษนะราคาเดิมอยู่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ อีกช่วงใกล้ๆจะปีใหม่นะคะผ้าอาจจะขึ้นปรับขึ้นไปเป็นผืนละสามสิบบาทจะเป็นราคาห้าร้อยแปดสิบนะคะแต่วันนี้เราก็ยังอยู่ได้ราคาเดิมเราก็อยู่ไปห้าร้อยห้าสิบนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบเลยนะคะผ้าตัวนี้มีจริงพร้อมขายผ้าของเราตรงหน้าปกแท้แน่นอนเลยนะคะผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นในช่วงนี้นะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะเป็นผืนที่สี่ตัวนี้นะคะผืนที่สี่ผืนที่สี่นี้ก็โอเคนะคะโอเคนะคะนี่ สีสวยสีสดใสเลยนะสีชมพูนะคะสไลด์สามทีโทนเช่นกันท่านดูเลยนะคะผ้าแต่ละผืนสวยงามแท้แน่นอนแล้วก็มาแบ่งปันท่านเหมือนเดิมนะคะในราคา ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกผืนทุกอันนะคะหากท่านใดสนใจอยากได้สินค้าไปฝากไปต้อนช่วงปีใหม่ เอฟ ไว้เลยนะคะใส่ซื้อไว้เลยนะคะท่านจะได้สินค้าสวยๆนะคะเพราะบางทีช่วงใกล้ปีใหม่สินค้าไม่พอขายแล้วก็จะปรับอีกผืนละสามสิบบาทนะคะแต่ตอนนี้เรายังอยู่ราคาเดิมนะคะร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบยังอยู่ราคาเดิมนะคะยังอยู่ราคาเดิมเลยห้าร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มาตัวนี้นะคะสีขาวนี่สวยงามมากนะคะสวยสวยจริงๆนะคะ สวยมากๆนี่เห็นไหมคะดูสีขาวดูเชิงดูลายเลยนะคะดูเชิงดูลายสวยจริงๆสินค้าของเราโอเคนะคะ ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันเราได้สินค้าคัดเกรดมาเรียบร้อยเลยนะคะแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสวยผ้าแต่ละผืนแต่ละลายมีแท้แน่นอนนะคะผ้าแต่ละผืนแต่ละลายมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะผ้าของเราสวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สีขาวนี่ก็สวยนะคะนี่ค่ะท่านไม่ต้องกังวลว่าสีขาวจะเปื้อนนะคะซักสะอาดยิบเหมือนเดิมนะคะไม่มีทางเปื้อนนะคะ โอ้ทรงผมคุณนาย ทรงผมคุณนายคุณนายนะคะโอ้สาธุได้เป็นคุณนายนะคะทรงผมคุณนายช่างบอกทรงผมคุณนาย <laughs> ช่างบอกทรงผมคุณนายโอเคนะคะแล้วก็มาตัวนี้นะคะตัวนี้ก็ขาวเหมือนกันนะคะแต่ขาวคนละแบบนะคะนี่เห็นไหมคะขาวคนละแบบคนละลายสวยค่ะผ้าแต่ละผืนของเราเนี่ยคัดมาเรียบร้อยเลยนะคะคัดมาสวยจริงๆท่านไม่ผิดหวังนะคะเมื่อท่านได้สินค้าจากเราเพราะเรามีสินค้ามาให้ท่านอยู่แล้วเห็นไหมคะสวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะผืนนี้ก็พิเศษห้าร้อยห้าสิบนะคะแบ่งปันให้ท่าน number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะสินค้าเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน number หกสวยสุดๆเลยนะคะก็ให้ห้าร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ แล้วเรายังมีตัวนี้นะคะที่จะมาให้ท่านนะคะตัวนี้นะคะสินค้าของเราตัวนี้ช่วงนี้ทอไม่ได้เลยฝนตกนะคะตัวนี้มีอยู่สองผืนนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวหากท่านใดสนใจรับไปเลยนะคะจริงๆผ้าตัวนี้ต้องขายผืนละเก้าร้อยแต่เรายังขายแบ่งปันท่านอยู่ห้าร้อยห้าสิบนะคะอันนี้มีสองผืนนะคะ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดตัวนี้มีอยู่สองผืนหากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกแน่นอนนะคะแน่นอนชัวร์นะคะชัดเจนนะคะอันนี้มีสองผืนนะคะลายนี้มีสองผืนนะคะท่านใดอยากไปฝากไปต้อนก็โอเคนะคะสวยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน ลายนี้ผืนนี้มีอยู่ผืนเดียวนะคะสวยเหมือนกันนะคะแต่คนละลายคนละแบบนะคะขอให้ท่านดูนะคะสินค้าของเราโอเคไหมสินค้าของเรางามทุกผืนนะคะสินค้าของเราสวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะราคาพิเศษห้าร้อยห้าสิบนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกอย่างเราคัดเกรดมาเรียบร้อยผ้าของเราเลือกมาสุดๆเลยนะคะผ้าของเราเลือกมาแบบไม่ต้องมีตำหนิไม่ต้องมีปัญหาเมื่อส่งไปถึงท่านนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นงามมากเลยนะคะสวยจริงๆนะคะผ้าของเรางามทุกผืนเลยนะคะตัวนี้มาให้ท่านนานแล้วนะคะเดี๋ยวขอยกให้ท่านนะคะอันนี้เป็นผ้า สีกั๊กเอาไปถวายหลวงพ่อนะคะไปถวายได้ผืนใหญ่นะคะลายลูกแก้วสีตะกอนะคะจริงๆผ้าผืนนี้ต้องขายห้าร้อยบาทนะคะแต่วรดายังมาจัดโปรอยู่ในช่วงนี้นะคะช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะคะ ผืนละสามร้อยห้าสิบนะคะท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะสามร้อยห้าสิบเป็นผ้าพื้นใหญ่นะคะย้อมสีกั๊กสีกั๊กสวยงามมากนะคะไปถวายท่านสามร้อยห้าสิบนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะเรายกจัดโปรให้ท่านเลยนะคะอันนี้เรียกว่า number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะสามร้อยห้าสิบช่วงนี้เราจัดโปรช่วงเทศกาลในช่วงเข้าพรรษาอยู่นะคะจัดโปรให้ท่านเลยนะคะคือสามร้อยห้าสิบทั้งใหญ่ทั้งยาวลายลูกแก้วอย่างดีเลยนะคะท่านอยากได้เยอะก็มีนะคะผ้าตัวนี้นะคะไม่ได้มีผืนเดียวนะคะมีเยอะนะคะสามร้อยห้าสิบวรดาจัดโปรไปเลยนะคะ แล้วมาตัวนี้นะคะเป็น ผ้าขนาดเดียวกัน แล้วก็เป็นผ้าอันเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้ยังไม่ย้อมนะคะ เรียกว่าเป็นผืนใหญ่เอาไปถวายคุณแม่ชีนะคะ ท่านแม่ชีได้นะคะ ตัวนี้จริงๆต้องขายสี่ร้อยนะคะ ผ้าผืนนี้แต่เรามาขายให้ท่านนะคะ ช่วงจัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะสองร้อยเก้าสิบนะคะ ผืนใหญ่นะคะ ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบใหญ่นะคะ ใหญ่ใหญ่มากสองร้อยเก้าสิบท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเราแบ่งปันให้ท่านสองร้อยเก้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะสองร้อยเก้าสิบเท่านั้น เราพิเศษให้ท่านเลยนะคะสองร้อยเก้าสิบค่ะ มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นผืนรองนะคะรองก็ไม่ได้เล็กนะคะ ไม่ได้เล็กนะคะรองคืออยู่ในขนาดห้าสิบเซนนะคะ ไม่ได้เล็กนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ นี่ค่ะสองร้อยบาท จริงๆตัวนี้ต้องขายสองเก้าเก้าเราให้ท่านนะคะสองร้อยบาท ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน แบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะสองร้อยบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ แบ่งปันท่านไปเลยนะคะ ช่วงเทศกาลช่วงอยู่ในพรรษาอยู่นะคะ พิเศษให้ท่านนะคะสองร้อยบาทค่ะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายเข้ามานะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านราคาสุดๆนะคะ สินค้าของทุกอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ ท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าสินค้าของท่านจะไม่ถึงมือท่านนะคะ เมื่อเราส่งแล้วเราก็จะติดตามส่งให้ท่านอีกคือรหัสพัสดุนะคะ ช่วงไหนที่ยังไม่ทัน หรือท่านยังไม่ได้รับสินค้าก็ทักทายเราเข้ามานะคะ เราก็จะดูตามเส้นทางสินค้าให้ท่านได้นะคะ ว่าถึงหรือไม่ถึงนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ